เดี๋ยววันนี้เราจะมาตำมะยมปลากรอบกันนะคะ แล้วก็ใส่กะปิลงไปหน่อยนึงค่ะ ก็ใส่มะยมลงไปค่ะ ตำมะยม ตำพอแหลกแล้วเราก็ใส่น้ำตาลค่ะเอาพอแหลกก็พอค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลทราย น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลานิดหน่อยพอหอม ใส่เสร็จแล้วเราก็ตำค่ะ หอมตำแล้วปรุงแล้วปนิดลองชิมหน่อยจ้า อืมพอแล้วโอเค แล้วเราก็ใส่ประกอบลงไปด้วยค่ะ ประกอบ ประกอบเราไม่ตำนะคะตำเดี๋ยวเละหมด จะคนเอา อืม อร่อยมาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน
สวัสดีครับ
มาพบปานิชกับลูกชายแล้วนะคะ วันนี้มีเมนูแซ่บ
นี่เมเมนูตำอีกแล้ววันนี้เป็นตำมะยมปลากรอบ
ตำ ตำแซ่บๆอ่ะ ใช่
อืม
ตำมะยมปลากรอบแซ่บ
ตำไปน้ำลายแตกไป
ใส่กะปิใส่ น้ำปลาร้า ใส่พริก
ไม่ต้องใส่มะนาวเลยนะบอกเลย
ไม่ต้องใส่ ไม่ต้อง <laughs> ต้องใส่มะนาวไม่ต้องแล้วมากินด้วยกันเพื่อนๆวันนี้แซ่บ แซ่บหลาย
<laughs> อืมก็ก่อนก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่อง ม๊า พา Eats ด้วยนะครับจะได้
อ่า
ดูคลิปดีๆคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครเนาะ
อืม ช่วยติดตาม ม๊า พา Eats ด้วยนะคะมากินด้วยกันค่ะ
อ่ะไปกินด้วยกันเลย ก็มี อะไรนะ
ไอ
แคบหมูมากินด้วยวันนี้เป็นแคบหมูแบบแบบเขาเรียกนะ
อืม แคบหมู เนื้อติด
ติดติดเนื้อเขาเรียกกากไหม
เนื้อติด หนังติดเนื้อมั้งเนื้อติดหนัง
<laughs> เออ
เนี่ยอย่างเงี้ย
นี่
ไม่รู้ว่าเรียกยังไงเทเลยนะ
เทเลยเทเลยข้างๆเลยนี่
เทเลยนะ นี่
จ้า
เออย่า
อือหือ
เนื้อติดหนัง
เฮ้ย
ติดมัน
เอาละชิมก่อนเลย ให้แม่ก่อน มีประกอบด้วยประกอบเล็กน้อย
กินครับ
นี่คุณผู้ชมอื้อหือ
อืม
อยู่อยู่กรุงเทพมะยมก็ใช่ว่าหาง่ายนะ
แซ่บ <laughs> หามะยมมาหลายวัน
อื้อหือ
เป็นไง
อร่อย
น้ำลายแตกเลยแม่เห็นพูดในปาก
อื้อหือ อือหือ
อือหืออร่อยจริง ฉุนพริก
เม็ดมันกินได้นะ
ปัด เคี้ยวไม่ไหวเคี้ยวบางคนเขาก็เคี้ยวเม็ดแตกไหม เมื่อก่อนเคี้ยวแตกอยู่นะเคย อือหือ
อันนั้นก็แตก
แซ่บ แซ่บมาก
แต่น่าจะเป็นฟันแตก
ผักก็
อือหือ
แซ่บมาก ของแคบหมูเนาะ
เคี้ยวต้องระวังนะคุณผู้ชม
อืม
เม็ดนะ
ก็ตำปานี้ตำเม็ดไม่แตก แตกยาก
อืมกินแคบหมูนะ
อืม
อืม
แคบหมูเขากรอบอืมหอมด้วย
หอมนะ หอม ทำใหม่ๆอ่ะ
เขาขายวันต่อวันเลยร้านนี้
ครับ อือหือ
อืมหอมนะแคบหมูหอม อืม <laughs> ฟันไม่ดีเคี้ยวขอบคอฟัน
อืม แซ่บมากเลย อืม
เคี้ยวแคบหมูสนั่นลั่นบ้านนะ <laughs> กรอบจริงๆปลากรอบก็ นี่ปลากรอบ ปลากรอบก็ยังกรอบ แม่มันได้เอากระดาษมา <laughs> วันนี้ <laughs> ลืมกระดาษ
ก็หนะ
นุ่ม อืม แซ่บ แซ่บมาก
อือหือ
แซ่บเนาะ มะยมลูกมันเล็กไป
หาได้เท่านี้ก็โอเคแล้ว
หาได้ก็ดีอะ
อืม มะยมหายากที่กรุงเทพคุณผู้ชมน่าจะหาง่ายนะ อืมมันแซ่บดีแท้ มันเปรี้ยวความเปรี้ยวของมะไอ้นั่นเองมะยมเองอ่ะ
อืม
อือหือ
อืม
บางอันก็เคี้ยวให้แม่แข็งก็มี
อืม ถ้าแม่เคี้ยวเจอแข็งๆไม่ไหวเดี๋ยวแม่คายให้
อืม
อืม อืม อร่อย
มันไม่ได้มันไม่แข็งนะมันชิ้นมันใหญ่เกินไปบางทีมัน
อืม
มันจะออกจะกลายเป็นแข็งเลย
น้ำแซ่บ อืม มันเปรี้ยวในตัวอยู่แล้วนะ
อืม มะนาวไม่ต้องคุณผู้ชม
อืม
อืม
อืมแคบหมู กรอบสะใจจัง อันนี้มีกำไรเนี่ยอืม น่ากิน
อืม
<laughs>
วันนี้จะเข็ดฟันหรือเปล่าไม่รู้เลย อืม
แซ่บ
อืม เดี๋ยวระวังนะดูก่อนไม่แน่ใจใช่ปลากรอบหรือเปล่าเคี้ยวไป เคี้ยวไปกลายเป็นเม็ดมัน
ถ้ากรอบก็ยังกรอบนะตำมาแล้วนะ
อืม
เอาพริกออกก่อน ขนมจีนก็มีไม่เอา <laughs> อยากกินเล่น
หามาหลายมื้อแล้ว หาไม่ได้มะยม
อืมแบบ ไม่เชื่อไหวแบบนี้
ไหวนะ ได้อยู่
อืม โอ้เผ็ดด้วย
อืม
แสบลิ้นเลย อืม
ต่างจังหวัดน้ำมะยม
อืม
หล่น
อืมวันนี้แม่เคี้ยวแตก
เนาะ
อืมเลยไม่มายมแตก ใส่ตำมันแรง
ต่างจังหวัดน้ำมะยมนี่คือ หล่นทิ้งเขาให้หยิบเลยนะ กรุงเทพเนี่ย หาไม่ได้ถ้าหาก็ต้องเสียเงินนะ
แซ่บ
อืม อืม
กินอย่างนี้ดื่มเป๊ปซี่
จี๊ดอ่ะ
สะใจ
เดี๋ยวสนั่นลั่นทุ่ง
กรอบมากกรอบแบบ ไม่กรอบจนเกินไปนะ เผ็ด <laughs> วันนี้เผ็ดแสบลิ้นเลย แต่พริกเยอะ
เขาไม่ลงมากัดลิ้นด้วยไงมา
มะยมไม่ไม่รู้นะ รู้แต่ตะลิงปิงมันมียางเยอะ
มันยมค่อยลิ้นแตกนะลิ้นมาอย่างเยอะ
อันนี้มัน โอ้ เผ็ด
ไหวเปล่า
อันนี้มัน
เนาะ
อืม
ขนเยอะไปหน่อยนี่ไม่ตัดแต่งขนเลย ต้องตัดแต่งขนหน่อย
อืม สะใจอะ สะใจ
แซ่บนะคุณผู้ชม มะยมเนี่ยแซ่บนี่
อืม ทำไมไม่เคี้ยวเม็ดมะยมแตกช่วงนี้ อ่า น้ำตาไหล
อืมเปรี้ยวสะใจ
อืม
เปรี้ยวอร่อยเนาะ
ไม่เคี้ยวเม็ดมะยมแตกหมดเลยทีนี้ โอ้โห
อืม
ตาไหลเผ็ด
อืม
อร่อยแบบ กินชนิดไม่ไม่งอข้าวเหนียวไม่งอขนมจีนเลย <laughs> อยากกินเล่นกัน
หาจะกินหลายรอบคุณผู้ชมหาซื้อไม่ได้
อืม
หามะยมไม่ได้
ไม่ไม่มะยมแตกไปเลย
อืม อร่อย แซ่บมาก
แซ่บ อืม พริกค่ะ สะใจยัง
อืม อ๋อ เดินดู
อะไรเหรอ
อร่อย อืม เปรี้ยว ตอนแรกที่แม่ตำใช่ไหม
อืม
ตอนถามแม่จะถามแม่อยู่ว่า
ไม่แค่ไม่มะยมนะ
จะถามแม่ว่าเอ๊ะแม่ไม่ใส่มะนาวเหรอ ก็ชิมแล้วเออใส่ทำไมวะ อือหือใส่อีกก็อือ
เปรี้ยวน้ำตาเล็ดเลยเห็นไหม อ่า สะใจนี่ปลากรอบ
สำหรับความเปรี้ยวมัน
อืม
อือหือ
แซ่บเนาะสะใจ
อืม อืม หายากเลยอะ
อืม
มะยมนี่แนะนำถ้าใครกินนะพยายามตำให้แหลก ให้เนื้อมันหลุดออกมาเลยจะกินง่าย
ว้า
อือหือ โอ้แซ่บ
ต้องใช้ครกหินใหญ่อันใหญ่อะตำ
อืม
สากก็ครกสากก็หิน เขาใช้สากไม้มันเบาไป สะใจไหม
อืม
โอ้ปานิดเผ็ด <laughs> ตาจะไหล วันนี้ปานิดกับลูกชายก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้ากับลูกชายเรื่อยๆนะคะ เอ่อเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาทักทายเข้ามาคุยถามไถ่อะไรป้าได้นะคะวันนี้ขอตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้แซ่บ
แซ่บมาก
อืม